ใครโทรมาเนาะฮัลโหลสวัสดีจ้าใครเนาะนฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจโอ้ยายเลิกซื้อหวยแล้วนะโอ้ไม่ใช่แล้วมีเรื่องอะไรจ๊ะใช่จ้ะชื่อคุณยายเบนเทนหมายเลขบัตรประชาชนเลขนี้ถูกต้องตอนนี้อยู่คนเดียวจ้าลูกร้านไม่สนใจอา้าวแล้วเราเป็นหมาแล้ววะ สรุปแล้วมีเรื่องอะไรจ๊ะฮะบัญชีเงินฝากทั่วพันกับการขายาเสพติด<อ>ยายไม่เคยขายยาหรือติดยานะติดแต่มากนี่แหละไม่ฟอกไม่ฟอกยายไม่ได้ฟอกเงินยายบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วต้องทำไงจ๊ะโอนเงินไปตรวจสอบไปที่ตู้ตอนนี้เลยโอเคเราแป๊บนึง อ๋อยายอยู่หน้าตู้แล้วนะแต่ทำไม่เป็นมันโอนอะไรยังไงฮะสังเกตว่ามีอะไรบ้างมันก็มีผักเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็ไข่ไก่จ้ะตู้ไหนก็ตู้เย็นไงโอ้เราเกือไม่บอกให้มันเคลียตู้ ATM ไม่ใช่ตู้เย็น สรุปแล้วยังไงเนาะยายโอนตู้ไม่เป็นเข้าไปที่แอป Mobile โมบายสลิปปิ้งอ๋อโมบายแบงกิ้งแล้วทำไงต่อโอนไปเลยเพื่อจะได้ตรวจสอบ อันเน่โอนพ๊กก็เสร็จปั๊บสิถึงยายไม่ฉลาดแต่ยายก็ไม่งโดดง่เด้อยายายามิจฉาชีพใช่ไหมเนี่ยไม่ได้กินหรอกโว้ยหัดทําทมาหากินให้มันสุจริตน้อยทําแบบนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนมาหลอกคนอื่นมันบาปนะขอให้ตกนรกเอเวจีปล่อยเไปแซนล้านพบแสนล้านชาติเลยนะโวยแม้บัญชีพัวพันกับยาเสพติดให้โอนไปตรวจสอบจะเอาเงิน จากไหนให้ตรวจสอบกลางเดือนก็นชอ็อทิ้เน,น,นเดือนก็ช็อต้นเดือนก็ยั้งจะชอ็อตบางทีก็ทับโซว่าเราเป็นคนหรือปิกจู้ช็อตเอาช็อตเอาฮาลัฮาโลโหลฮัลโหลเป็นไงยายมันวางไปแล้วน่าจะวางไปตั้งแต่โวยพนให้มันตกนรกอะ่ะสรุป เป็นไม่ฉาชีพใช่ไหมยายใช่ใช่ใช่ถูกต้องฝากเตือนไปยังทุกๆุคนที่กำลังดูคลิปนี้อ,อยู่ด้วยนะจ๊ะยุคเปลี่ยนมุกเปลี่ยนต้องรู้ให้ทันแก๊งคอร์เซนเตอร์พวกนี้มันชอบสร้างเรื่องราวให้ซับซ้อนท้าไม่เราตกใจสร้างสถานการณ์ให้เราลงเชือ่อรู้ไหมกระทั่งหมายเลีบัตรประชาชน13หลักของเราแล้วก็โน้มนะ้วให้เราโอนเงิน นีต้องทำไงยายอันดับแรกเลยคือต้องตั้งสติก่อนนะจ๊ะคิดทบทวนให้ดีๆสองาใไม่แน่ใจรู้สึกทําแ่งทําแ่งก็วางสายเลยไม่ต้องคุยเปลืองเบ็ดโทรศัพท์และสุดท้ายคือตามหาความจริงหาข้อมูลหน่วยงานที่ถูกอ้างถึงและโทรสอบถามความจริงจ้าแล้วถ้าคนที่ถูกหลอกไปแล้วยายต้องทําไงหนึ่งก็ต้องรีบตั้งสติเหมือนกันตั้งสติได้แล้วก็โทร ไปที่เบอร์หนึ่งสี่นึ่งซึ่งเป็นเบอร์ฮอตไลน์รับเรื่องภัยทางการเงินจะมีตำรวจพร้อมประสานงานกับธนาคารให้เราจ้ะหรือจะติดต่อไปที่คอเซ็นเตอร์ของธนาคารโดยโตรงตามนี้เลยนะจ๊ะหรือติดต่อสายด่วนแบงค้าติ1 3 13จ้า ยุคเปลี่ยนมุกเปลี่ยนต้องรู้ให้ทันแกงคอเซนเตอร์มีสติไม่โลภไม่คลิกและไม่โอนนะจะโดยความปรารถนาดีจ้าธนาคารแห่งประเทศไทยจ้า